สมบัติพร้อมในการบำเพ็ญประโยชน์ อีกทั้งท่านพร้อมจะเผยแพร่อุดมการณ์และหลักการของโรตารี่แก่ผู้อื่น ดิฉันขอเชิญทุกท่านที่มาร่วม ประชุมในที่นี้นะคะโปรดยืนขึ้น เพื่อให้เกียรติและเป็นสักขีพยานในการต้อนรับ นะคะท่านโรตาเรียน พันตำรวจเอกโอภาสจันปิงโรตาเรียนทิตินันทนาคำพีระแปงเป็นสมาชิกแห่งสโมสรโรตารี่ดอยพระบาทอย่างสมบูรณ์นะคะ ก็ ร่วมปรบมือด้วยค่ะ ก็บัดนี้นะคะก็จะเป็นการ ให้ท่านสองคนได้กล่าวปฏิญาณ ค่ะพร้อมกันเลยค่ะ
ข้าพเจ้าพันตำรวจเอกโอภาสจันปิง ตระหนักดีว่า
ข้าพเจ้านางสาวทิตินันทนาคำพิรแปง
ตระหนักดีว่า
ตระหนักดีว่า
ในการ ร่วมองค์กร โรตารี่นั้น
ข้าพเจ้า
ได้
รับสิทธิพิเศษต่างๆพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบต่างๆแล้ว ในโอกาสที่ข้าพเจ้าได้รับการต้อนรับเป็นสมาชิกของสโมสรโรตารี่ดอยพระบาท ข้าพเจ้าขอปฏิญาณด้วยความเต็มใจ และความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมองค์กรดังนี้
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์ของโรตารี่ ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะเชื่อมั่นและส่งเสริมปรัชญาโรตารี่ การบริการเหนือตนโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะยึดบททดสอบ
4 แนวทาง
ในการคิดพูดหรือทำกล่าวคือ เป็นความจริง อิงเที่ยงธรรม
นำไมตรี
ดีแก่ทุกฝ่าย ข้อ 4 ข้าพเจ้าจะยึดมั่นจรรยาบรรณธุรกิจและวิชาชีพของโรแทเรียน
ข้อ
5 ข้าพเจ้ายอมรับ
และปฏิบัติ
ตามวัตถุประสงค์ของโรตารี่ ธรรมนูญ มาตรฐานสโมสร และข้อบังคับสโมสร
ข้อ 6
ข้าพเจ้าจะอุทิศใจให้แก่องค์กรโรตารี่เพื่อการบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน
ข้อ
7 ข้าพเจ้าจะสละเวลาและจะให้ความชำนาญของตนเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม
ข้อ
8 ข้าพเจ้าจะร่วมประชุม
และทำกิจกรรม
ต่างๆของสโมสร เพื่อความเข้มแข็งของสโมสรและคุณภาพชีวิตของชุมชน
ข้อ 9 ข้าพเจ้า
พร้อมสนับสนุนกิจกรรมและโครงการของภาคโรตารี่สากล
และมูลนิธิโรตารี่ข้อ 11 และข้อ 10
ข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตส่วนตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม
เดี๋ยวรบกวนเรียนเชิญท่านนายกก่อตั้งนะคะ ได้ประดับเข็ม